ที่ปรากฏ ตามภาพที่ว่า เจ้าที่สืบสวน ที่ทำการสืบสวนแล้วก็ไล่ อันนี้อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ขออนุญาตแป๊บนึงเดี๋ยวอธิบายก่อนที่ว่าทักไลน์ที่แรกเลยนะ ลูกน้องลูกน้องทักไลน์กับทางทางทางพี่ไว้ แล้วก็มีการส่งเขาก็ส่งข้อความให้ว่าตอนนี้เขาทำอะไรมั่งทำอะไรมั่ง ถูกต้องไหมแล้วทีเนี้ย ลูกน้องผมลูกน้องผมเนี่ยคนที่ ทักไลน์ไปเนี่ย โทรศัพท์เขาโปรโมชั่นอ่ะที่ว่าเขาซื้อโทรศัพท์มาพร้อมโปรใช่ไหม แล้วแล้วมันหมด แล้วเขาเปลี่ยนเบอร์เลยเขาเพราะว่าเขาเปลี่ยนค่ายใหม่ เขาเปลี่ยนค่ายใช้เบอร์ใหม่อ่ะปัจจุบันนี้เขาใช้เบอร์ใหม่ เขาก็เลยเขาเขาก็เลยไม่ได้ติดต่อแต่ว่า การสืบสวนก็ดำเนินการสืบสวนต่อไป จากการไล่กล้องเนี่ย ในพื้นที่เราตรวจสอบเบื้องต้นเราไม่รู้ว่าคนนี้คือใคร ทีแรกเลยนะ เราก็ไล่ไล่กล้องแล้วก็ประสาน ตามโรงพักต่างๆที่เกี่ยวข้อง ว่าโรงพักไหนเคยมีเหตุตรงนี้มั่ง แล้วรูปรูปพันคนร้ายรถอย่างนี้ รถอย่างนี้ จนไม่ได้จนไม่ได้ข้อมูล ข้อมูลจากการประสานของเจ้าที่ตำรวจแต่ แต่ละท้องที่ประสานกันว่าได้ ได้มาคนนี้ใช่ไหมเราก็จึงเอามาเปรียบเทียบ เปรียบเทียบตัวคนร้ายเนี่ย แล้วก็รายงานให้ทางผู้บังคับบัญชาทางพนักงานสอบสวนทราบว่าเออตอนนี้ ตำรวจได้ทำตรงนี้ ไว้แล้ว แต่ว่าอยู่มันก็อยู่ อยู่ระหว่างดำเนินการเรื่องเอกสารนะเนาะ ที่ว่าเราไม่ใช่ว่าเราไม่ทำ ทำแล้ว เอาพอทำไปแล้วก็รายงานให้เจ้านายทราบอ่ะ เจ้านายทางนี้ก็เอามาข้อมูลมา ก็ส่งก็ส่งไม่ทันก็ยังไม่ส่งอ่ะว่าแล้วก็ทำแล้ว ก็ส่งแต่ว่ามันเอาต้องเอาข้อมูลที่ชัดเจนอ่ะ ชัดเจนเพื่อว่ายืนยันคนร้ายเนี่ย ตำรวจตำรวจจะไปยืนยันเขามั่วไม่ได้ เพราะเรามาคนเรารู้หน้าเราไม่รู้ชื่อถูกต้องไหม มันต้องให้ได้หลักฐานที่ชัดเจนว่าเออใช่ ถึงจะ ส่งให้เจ้านายแล้วก็แรงให้ทราบ ส่วนเรื่องการโทรศัพท์ไม่ได้ว่า มีการอะไรทางนี้หรอก คือจริงๆอ่ะเขาส่งข้อมูลให้เราอยู่แล้วเบื้องต้นใช่ไหมมันมี เอส เอ็ม เอส ตรงนั้นจริงๆเนาะไม่ได้ว่าเขาไม่ได้เขาแก้ต่างให้น้องนะ แต่ว่าผมเป็นหัวหน้าชุดข่าวก็ อ่าเขาก็รายงานผมทราบเนี่ยผมก็รายงานต่อไปประมาณนี้ครับ
การเอ่อคือการ
ค่ะ
หลังจากที่ท่านท่านพันตำรวจโทจิโร่เนี่ยรับแจ้งก็ได้ลงบันทึกประจำวัน ก็เห็นว่าเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ก็ได้ให้เราเนี่ยลงไปพบเจ้าหน้าที่สืบสวนเนาะ ซึ่งซึ่งหลังหลังจากที่มีการพบเจ้าหน้าที่สืบสวนแล้วก็จะมี ก็จะมีหลักฐานการแลกเบอร์แลกแลกข้อมูลติดต่อกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหัวหน้าชุด สืบสวนที่เราให้ข้อมูลอ่าซึ่งก็ท่านได้อธิบายไปแล้วเราเข้าใจอยู่เนาะอ่าเข้าใจอยู่ใช่ไหมฮะ
เข้าเข้าใจอยู่ค่ะกับ ผู้ ที่เขาไอ้ร้องทุกข์ไว้นะคะ
อ่าโอเคก็เดี๋ยวจะเอาเป็นข้อเอาเอาเอาเป็น รับรับนะฮะรับคำรับคำชี้แนะนะครับรับคำแนะนำจากทางผู้เสียหายเราก็จะได้มีการแก้ไขปรับปรุงไปต่อไป
ก็น่าจะติเตียนนิดนึงเพราะว่า
อืม
ตตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนเขาก็ตอบแชทตอบไลน์อะไรปกตินี่ก็ไม่เคยทะเลาะหรือแบบว่าด่าทออะไรกับตำรวจนะคะก็พูดก็พูดจาดีกันมาตลอดแล้วอยู่ดีๆก็หายเงียบไปไอ้ทางเราก็สงสัย
อืม อืม
ตำรวจทำไมถึงเงียบหายไปโดยแบบว่า ไม่รู้สาเหตุนะคะ
คือในส่วนของพนักงานสอบสวนเนี่ย
ก็ก็รอความหวังอยู่ค่ะ
คือในส่วนของพนักงานสอบสวนเนี่ย เขาไม่ได้มีการบล็อกบล็อกอะไรเรานะส่วนที่ว่าสืบนี่ก็คือเป็นแค่ที่มีมีข้อผิดพลาดตรงนี้เราก็จะไปไปแก้ไขนะครับรับครับรับคำแก้รับคำติอ่ะเอาง่ายๆไปแก้ไขเพราะว่ามันเกิดมันอาจจะเกิดความผิดพลาดกันได้นะครับแต่ ในเรื่องคดีเนี่ยเราก็ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานอย่างที่ทางท่านท่านรอง พงษ์นพนนท์เนี่ยพูดนะครับที่เป็นหัวหน้าชุดเนี่ยพูดว่าได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานจนสามารถรู้ว่า ใบหน้าอย่างเงี้ยคนเนี้ยที่เป็นคนร้ายตามกล้องภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นใครนะครับแล้วก็จนสามารถที่จะรู้ตัวว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไร พอได้ข้อมูลแล้วพนักงานสอบสวนก็ได้มีการไปขอออกหมายจับตามที่ได้ให้ทางพรทิพย์ดูนะฮะก็ จะได้มีการติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีต่อไป
ค่ะ
ครับ
ถ้าดีตลอด
ก็
ดีเนาะดีครับ
ก็คือพวกเอ่อเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องก็ขอโทษเราแล้วอะนะแล้วก็ตอนนี้สามารถที่จะออกหมายจับคนร้ายตามภาพได้แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
อืมเรารู้สึกสบายใจไหมครับที่ทางเจ้า
สสบายใจค่ะสบายใจขึ้นมากเลยค่ะเพราะว่าตำตำรวจเขาปฏิบัติหน้าที่ให้ได้ดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะแล้วก็ตามคนร้ายให้ได้ก็หนูก็โอเคแล้วค่ะ
อืมครับ ครับ
ยืนยันแล้วว่า
อืม
คนที่บอกนี่ไม่ใช่ท่านศิโรตม์แน่นอน
ไม่ไม่ใช่
ท่านศิโรตม์ทำงานเต็มที่เนี่ยมันมันเป็นความสวยงาม
อ
แต่อีกืทีนึงอีกทีนึงเป็นความสวยงามของของสังคม
ม
โอเคจ้ะ
ไทย เนี่ยถ่ายไหมเรียบร้อย
อืม โอเคครับได้ครับ
นี่แหละเด็กผู้ใหญ่
ก็เดี๋ยว
อืม
เป็นความสวยงาม
อย่างที่พี่เล่าให้เราฟังอะนะน่า
ที่
อืม
ที่มีคน
อ่าที่มี
ที่มันไปกบดานอยู่ใช่
ผู้ต้องหา
หนึ่งหนึ่งที่แล้ว
ไหมตอนนั้นน่ะเนี่ย
แล้วส่วนต่อไปก็จะเช็คข้อมูลตามอ่า
อืม
ตามเอ่อตามที่
ทางดี
เราสามารถเช็คได้ ว่าคนนี้อ่าถ้ามันอยู่ตรงนี้จะไปอยู่ตรงไหน เราจะประสาน อ่าพื้นที่
เมื่อจับตัวได้ก็จะรายงานให้ทางพรทิพย์ทราบอีกทีหนึ่ง
ถ้าจับได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประสานไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
โอเคครับ
ไม่นานแล้วจ้ะเผลอๆอาจจะพรุ่งนี้ก็ได้ <laughs> นะเพราะว่าตำรวจตำรวจโรงพักเนี่ยพยายามให้เต็มที่อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะ
มันไม่จำเป็นหรอกว่า